เป็นไงบ้าง เดินหน่อยปะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง
ครับ
Family สมุนไพรครับ
วันนี้พ่อไม่
ใส่บาตรครับปู
จะพาแม่นุชเดินครับ
ใส่บาตรเสร็จแล้วพาแม่นุชเดินหน่อย
ใส่บาตรเสร็จตะกี้ครับ ใส่บาตรเสร็จก็จะพาเดินครับ ไอ้ไม่ได้พาแม่นุชเดินนะครับแม่นุชเดินเองเลยครับ
เดี๋ยวยืดแขนก่อนยืดแขนก่อน
ครับแม่ยืดแขนก่อนนะ
เออ
นู่น
เฮ้ย อะไรอีกนี่
ใครมานู่นครับ
ฮะใครมาแม่
สุพรรณชามาจากไหนครับนี่หลุดมาจากไหนครับ
เฮ้ยอะไรนี่ อะไร
หลุดมาแล้วครับ
อะไร
supansa หลุดมา
ไปไงมาไงนี่
โอ้
เอ๊ะ
ทำไมเห็นพ่อพาแม่นุชเดินก็
อะไรอย่างงี้มาไปไงมาไงนี่
วิ่งมาเลยครับ นี่ไม่รู้มาจากไหนนี่ครับนี่ ครับ
เดี๋ยวออกกำลังกายก่อนลูก
อ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> จะไปไหนฮะ
อยากไปด้วยอยากไปด้วย
อยากไปด้วยป่ะ ไปด้วยก็เดินนำหน้าล่ะเดินไปเลย ไปละไป เดินไป เดินไป
เดี๋ยวยกแขนก่อนนี่ยก
อ่า
ออกกำลังนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนก็ได้นั่งก่อนก็ได้
ต้อง นวดแขนก่อนปู
เอานวดก่อนก็ได้
หนึ่ง
<laughs> ดู
สอง
ทำอะไรนั่นน่ะ ช่วยนวดกันบ่
สาม
ช่วยนวดพ่อบ่ฮะเอ๊ะ
อะไร
ช่วยนวดพ่ออะไรทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ
เย้ พ่อจะทำให้แม่เนี่ยไหม
เนาะโอ้
เย้ เนี่ยพ่อจะนวดให้แม่แม่ต้องนวดแขนนวดแขนก่อนไงเย้
supansa ทำอะไรอย่างงี้ supansa ฮะ ทำอะไรอย่างนี้ ช่วยนวดก็นวดเนาะ
นี่นวดแขนให้แม่ก่อนนี่
นวดเลยนวดเลย
เดี๋ยวค่อยเดินเนาะ นี่อ่ะ
ช่วยนวดแม่เลยเว้ยช่วยนวดเอ้ยช่วยนวดพ่อเลย อ่ะ
หนึ่งเอาช่วยแม่เลยช่วยแม่หนึ่ง
จะได้หายเร็วๆอ่ะ
สองแม่ไม่มีแรงไม่มีแรงแขนนะสาม สี่ ห้า ช่วยพ่อด้วยช่วย หก อย่าเหยียดขาครับ
คุณย่ามาช่วยนวด supansa หน่อย <laughs> สุภาคุณย่า
โอ้ลูกสาวนี่
ฮะ
หก เดี๋ยว นั่งลงนั่งลง
นั่งลงแล้วนั่งลงเร็ว
นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลงดี
นั่งลงก่อนเร็วนั่งลงก่อนเร็ว
เจ็ด แปด
ย่ากับกวาดบ้านนู้นทางนู้นครับ
เก้า
วันนี้
10
คุณปู่กับคุณย่านอนอยู่บ้าน20หลังครับวันนี้ครับ
10 11
ลูกๆเขาอยาก
เออ
กลับไปนอนอยู่บ้านครับ
อะไร โอ้ โอ้
ดู Supansa
โอ้
ดู Supansa ทำอะไรอย่างนั้น Supansa
Supansa ห่วงพ่อไม่ให้พ่อทำ
ให้พ่อนวดให้แม่นุชก่อน
อะไรอย่างงี้
ให้พ่อนวดให้แม่นุชก่อนเร็ว
เอ๊ะ ทำไมหนูเป็นอย่างนี้อ่ะ
ดูทำ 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 เดี๋ยวจะนวดให้พ่อบ่
ไม่เอา
นวดให้พ่อ ไม่เอา นวดหนักไปหน่อยแล้ว Supansa นี่ นวดหนักเกินแล้ว Supansa นี่
ไป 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 ไปเที่ยวกันไป
เออ ไป ไป เดิน
เดี๋ยวอีกนิดนึง อีก 10 ครั้ง 11
เดี๋ยว ย่า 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 ไปแล้วเด้อ ย่า ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ อันนี้
ครับ เออ พอแล้ว อ่ะ ลุก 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 เดินเนี่ย มา
อ่ะ
แม่
ไปก่อนเลยไป
อ่ะ
เดินก่อนเลย
อ่ะ โอ้ จะเดินบ่ Supansa จะวิ่งบ่ อ๋อ หลบรถหน่อย หลบรถหน่อย Supansa หลบรถหน่อย รถจะไปแล้ว รถจะไป <laughs> เอ๊ะเนาะ เอ๊ะ ห่วงอะไรเขานั่นน่ะ ตาเอจะไปตัดหญ้าแล้วน่ะ นี่ห่วงพ่อทางเนี้ย มาหาพ่อทางเนี้ย เออ
จะไปช่วยย่ากวาด
เออ โอ้ แก๊ก ร้องอะไรอีก
เอ๊ะ พ่อจะพาแม่เดินหน่อยนะ ให้กำลังใจแม่เหรอ
เออ ทำอะไรอย่างนั้นอีก
นั่น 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 นั่น
ให้กำลังใจแม่
นั่น นั่น ทำอะไรงั้นอีกฮะ
ให้กำลังใจแม่ ให้กำลังใจแม่
เนาะ
ให้กำลังใจแม่แล้วคนสวย
คุณแม่ลุกเดินแล้วครับ เดินไปเลย
Supansa สวยจังเลย สวยที่สุดในโลกเลย หนูสวยมากเลยลูก เนี่ย Supansa สวยมาก สวยจริงเลย
เดินเร็วๆ เลย นู่น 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 ไปทำอะไรน่ะ นั่น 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 เล่นไม่เข้าเรื่องกันแล้วนั่น นั่น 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 ดู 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 ดูทำอะไรนั่น
เก็บสมอ เก็บสมอ
ต้นสมอไว้กินด้วยนะน่ะ สมอเนี่ย สมออร่อยนะเนี่ย อย่าทำอย่างนั้นวะ นั่น ตกลงมาหมดแล้วนั่นน่ะ ตกมาหมดแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวปู่ตีเดี๋ยวปู่ตี
เออ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เดี๋ยวปู่ตีนั่นน่ะ
เออ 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 เออ
อย่าทำอย่างนั้น
เออ ทำอะไรฮะ ทำอะไรฮะ
เดี๋ยวปู่ตีนะ
มืออยู่เฉยๆ หน่อย มือน่ะ มืออยู่เฉยๆ หน่อย เออ รู้จักอยู่เฉยๆ หน่อย มือน่ะ
เดี๋ยวไม่เรียกปู่เด้อ อย่าดื้อ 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 อย่าดื้อ
กลัวปู่ตีอีก Supansa นี่ เออ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เออ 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 ทำอะไร เออ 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 นั่น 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 เออ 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 ไม่ใช่ให้ Supansa กินนะเนี่ย ต้นสมอนี่ ไม่ให้ Supansa กินนะเนี่ย เออ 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 ไปเลย เออ ไหนพ่อไปไหน สา พ่อไปไหน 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 เออ พ่อไปไหนแล้ว หายพ่อแล้ว เออ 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 หายพ่อแล้ว เออ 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 หายพ่อแล้ว เออ หายพ่อแล้ว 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 นี่ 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 พ่อจะไปแล้วเด้อ รักพ่อมากนะครับ Supansa นี่ครับ เหมือนรักพี่ฟิล์มเลยครับนี่ รักพ่อเหมือนรักพี่ฟิล์มเลยครับ
พี่ฟิล์มก็อยู่ในใจพ่อ อยู่กับพ่อ อยู่กับตัวพ่อแล้ว อยู่ด้วยกันสองคน
ถ้าพูดถึงเขาตอนไหนก็คิดถึง คิดถึงครับ ไม่รู้จะทำยังไงครับ ไม่รู้เขาไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับนี่
อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้ พอแล้ว
คิดถึงเด้ครับ
อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้
คิดถึง คิดถึงหลานครับ
น้องฟิล์มอยู่นี่แหละ อยู่ในนี้ ขา
พูดไม่ออกหรอกครับ แค่นี้แหละ ถ้าพูดถึงเขาล่ะ ไม่อยากพูดครับ เอาแต่เรื่องใหม่ๆ มา Supansa ก็เหมือนกับพี่ฟิล์มนะครับนี่ Supansa คิดรักพ่อก็เหมือนฟิล์มนะครับ เหมือนน้องฟิล์มแหละ เนาะ ดู ดู ดูครับ ดูเขาทำครับ เหมือนกัน
เล่น เล่น เล่น
ครับ เดินไปเลยปะ
เล่น เล่น เล่น
เล่น ชอบเล่นครับ
เออ เล่นไป
เล่นไปเรื่อยๆ ละเอ้ย
เล่นเลย เล่นเลย เล่นเลย
ไป
เล่นเลย
ไอ้ฟิล์มก็อยู่ในใจเสมอครับ อยู่ใน
เล่นเลย เล่นเลย
ใจเสมอ พูดถึงตอนไหนก็น้ำตาไหลครับ ไม่อยากพูดหรอกปู่
เบา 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 เบาลูก เบา
ไปละไป เดินไปอีกไป ไม่มีใครแล้ว มีแต่พ่อกับแม่แล้วนี่ ไป เดินไป
เออ เดิน เดิน ไป
เดินหน้า เดินหน้าไปเลย เออ ไปเลย ไปเลย ละไปเลย เอ๊ะ ทำอะไรอยู่ฮะ โอ้ คิดถึง
เอ๊ะ รู้แล้ว
รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว
เอ๊ะน่ะ เอ๊ะ รู้แล้ว รู้แล้ว
คิดถึง อย่า แค่นี้แหละ ฟิล์มแค่นี้แหละ อย่าเพิ่งหยอกช้างแค่นี้แหละ อย่าลูกหยอกพรรษาเลย พรรษาคิดถึงนางแล้ว พรรษาคิดถึงนางแล้ว พรรษาคิดถึงนางเลยพรรษา คิดถึงนางฟ้าเลยจ้า ถึงนางฟ้าก็อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ เขานางฟ้ามาอยู่ก็คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงพี่จิเด้อละเด้อ คิดถึงหัวใจเสมอแหละ คิดถึงนางนี่ คิดถึงนางเสมอ
พอแล้วเนาะ เดินแค่นี้แหละ โอ้
ค่ะ
พรรษาให้กำลังใจมากเลย
พรรษามานี่เร็ว
มาปิดคลิปก่อนเร็ว บอกแม่ๆ ก่อนเร็ว
เร็วละเร็ว มานี่เร็ว
ปิดคลิปก่อนเร็ว ฝากอะไร กดไลค์ กดซับสไครบ์ในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI บ๊ายบายครับ